กดไลค์ง่ายกว่าเอาเยอะ เออไม่ต้องเชื่อกูหรอกแต่พวกมึงลองทำดูดิ อันไหนมันง่ายกว่ากัน ยามค่ำคืนสุดแสนจะว่างที่ผมอยากเล่น Blox Fruits ซัดเลยเนี่ย มึงเข้ามาสิ
จัด
อุ้ยกูเจอแล้ว
รออยู่
ซัดก่อนเลย
เปิดเลย
ตายหนึ่งโอ้เวลไม่ตันเดี๋ยวดิไอตัวเนี้ยเขาบอกว่า Blox Fruits อัปเดตผลเสือมาใหม่อเล็กแต่กูจะมาตำราคิซึเนะ
ใช่ ไหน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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่เนี้ยบวกครับน้องรักกูถามว่าแอรี่ยัง
ยังยัง ยังยัง
ไอ้ควายเอ้ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ซัดกันนัวเลยนะน้องรักสวยอเล็กสวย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 
มันจะตาย มานี่ จับจับยาวจับยาวเฮ้ยมันโดนอยู่เนี่ยมันโดนอยู่เนี่ย
สกัดสกัดให้อยู่ไอ้มันเปิดล่าง
ตาย มึงมานี่
ตำราคิซึเนะ เดี๋ยวละตาย
เย็ดเย็ดเอาดึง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 
จับเรียบร้อยครับ
สวย
ชาร์จก่อนชาร์จก่อนโอ้ยเหี้ยอะไรอะพลังอะไรอะไม่เคยเจอแล้วก็ได้ไปอีกหนึ่งคิวคือวันนี้เนี่ยผมมาหาเล่น Blox Fruits ชิวๆไงเอาจริงๆกูก็ไม่มีคลิปจะลงนั่นแหละน้องรักแต่ว่าเหตุการณ์ชวนขนลุกเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากผมกับไอ้อเล็กเนี่ยย้ายเซิร์ฟกูบอกได้เลยว่ามึงเนี่ยเตรียมไปหาขนมหรือป๊อปคอร์นเนี่ยมานั่งดูกันได้เลยนะคือกูก็มาไล่ฆ่าคนในเซิร์ฟปกติเนี่ยแหละ
มันเวลตั้งสองพันห้ากูยังไม่ถึงสองพันห้าเลย
มันพิมพ์อะไรเนี่ยมันด่ากูแล้วเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นมันด่าว่าโง่อะ
ใช่เหรอมันด่าพี่ว่าโง่คือผมไม่รู้นะว่ามันพิมพ์ด่าหรืออะไรหรือเปล่านะน้องรักแต่กูก็จะลองฆ่ามันอีกรอบหนึ่งมันกำลังจะเปิดด้วยลิง
ไอ้นี่มันเอาจริงว่ะ
ต่อยพอก็ตายแล้ว เรียบร้อยไปตำรามังกร
เยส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 หมัดมังกรอะไรวะ
มึงใช้ได้แค่นี้ aimbot หรอกูก็ไม่รู้ว่ามันใช้อะไรดูนะน้องรักกูเพิ่งกลับมาเล่นกูยังไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นเลยมันด่ากู
มันหาว่าแค่เหี้ยอะไร
aimbot เนี่ย aimbot มึงไอ้เหี้ยดูไม่ออกมั้งโค้งเยอะขนาดนั้นไม่เนียนไอ้มึงเล่น Blox Fruits เป็นไหมเนี่ยกูบอกเลยว่าเฮียนี่เออของจริงน้องรัก
อะไรอ่ะ
วายเหี้ย
ใช่เหรอ
ไอ้ skill skill ไอ้เนี่ยมันโค้งได้มันล็อกล็อกตัวเนี่ยไอ้เฮียเนี่ย
มันดูแม่มันอยู่หรือเปล่ามันเลยไม่รู้
ไอ้เฮียนี่แกงเอ๋อเนี่ย
So much escape skill is still on the flip side ทำไมมันแปลเท่จังวะอังกฤษผมเนี่ย
มันบอกว่าขนาดโซนี่ skill มึงยังล็อกอยู่เลยมึงกล้าไงไอ้เหี้ยมึงกล้าไง
คุย
เออแน
โอ้มุมกล้อง่กูไปนี่เฮียอะไรก็ไม่รู้แล้วผมก็เพิ่งมารู้นะว่าไอตัวที่เราไล่อยู่เนี่ยก็คือไออเล็กกูนึกว่าไอตัวที่มันเออใส่กูก็ไม่รู้ว่าจะฆ่ากันทำไมอ่ะกูก็เลยเลิกไล่
เออโดนอยู่ เฮ้ย สี่ทุ่มแม่ไม่น่าเรียกไปกรอกน้ำนะเออผมมาแล้ววะเฮีย
พวกเราก็เลยจะมาตามติดชีวิตเด็กเอ๋อกันนะน้องรักแล้วก็ดูมันสุ่มผลมันได้อะไรเนี่ย
โอ้ดวงเน่าจัด
กากเหมือนมึงเลยไอ้เหี้ยนี่มันปากดีจัดเลยน้องรักไอ้เด็กเอ๋ยนี่แม่งเล่นลิ้นจัดกูบอกเลยมีการมาเปรียบเทียบกับกูด้วยว่าผลที่มันได้อะกากเหมือนกูเลยกูก็ไม่รู้จะตอบอะไรกูก็เลยตอบไปว่า your mom in my room <laughs> ไอเด็กนี่ปากดีจัดน้องรัก
อ้าวไปแล้ว
User disconnected from your channel.
ไอ้ควายลูกกะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ออกเซิร์ฟหนีพวกเราเลยมาร้องว่า skill กูเนี่ยโค้งตามตัวโค้งเข้ามึงก่อนเลยแล้วกันนะหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะน้องรักกูก็มาเล่นกันกับเพื่อนปกติเนี่ยแหละ King of Lao นะครับ <laughs> ไหนเปิดกล้องนี้เปิดกล้องนี้ นี่
นี่
King of ลาว
ดีห้องเขาอัปเกรดแล้วนะผนังไม้
King of ลาวเนี่ยขโมยเสื้อ Jackey แปดแปดแปดกับประเทศลาวแล้ว
เฮ้ยไม่ได้อยู่กับผม
มันเอามาทิ้งไปที่กู
ว้าวนี่คือ Grow a Garden นะครับที่ผมไม่ได้เล่นนานมากเลยไม่รู้ว่ามีอะไรอัปเดตมามั่งน้องรักเดี๋ยวจะให้อเล็กเข้ามาโอ้โห อเล็กมึงพัฒนาเยอะเลยนะเนี่ยสมแล้วล่ะที่เป็นพนักงานแอดจิตไหนลิงมาช่วยดูดิอันไหนแพงสุดเนี่ย
นี่ขนาดปากบอกไม่เล่นนะเนี่ย
ไอ้เทิร์ก
ถือต้นคนพอ ไม่เราไม่ได้เล่นแล้วเราไม่ซีเรียส
อันไหนแพงสุดอเล็กมึงก็โชว์ดิโอ
ติดคูดาวเนี่ยโว้ย
มึงใจเย็นมึงใจเย็นอเล็ก
รู้เรื่องไหมเนี่ย บอกให้รอให้รอ
ฮะ
เห็นไหม
โอ้
นี่อะไรเนี่ยมันคืออะไรน่องไก่
น่องไก่
ทำไมมันใหญ่ใหญ่ใหญ่ป่านนี้ใหญ่คักใหญ่แท้เนี่ย
ไอ้ควายเอ้ยติดตั้งเยอะแต่ไม่ติดเรนโบว์เพื่อเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ย พระเจ้า
เอาไม่สีเนาะไม่สีไม่มีกรงจูราสสิกด้วยเฮีย
ก็ไม่สีนะเออชิว
ๆเฮ้ย
แม่งหมดเลยเฮีย
ๆมึงเป็นคนยังไงวะอะไร โอ้ลิงอะไรเนี่ยมึงดูดิเอาลองเอาไปขายนะ ไม่ได้ทำมันเลยยี่
โอ้เก้าอี้แม่งโคตรพรีเมียมจนจนก้มลงมาดู
มีอะไรมาริโอ
เราหมดเวลาแล้ว
หนาวๆแบบนี้ต้องเติมร้าน Doctor Jack Shop เลยน้องรักเผ่า วี ซี มาแล้วด้วยนะมีเผ่ากูลด้วยน้องรักและก็รหัสอีกมากมายเลยบอกเลยต้องมารีบจัดเลยนะขอต้อนรับเข้าสู่คลิปดองของผมเองนะน้องรักจริงๆกูอยากจะลบไฟล์แต่เสียดายมากเลยก็ลองเอามาแบบให้พวกมึงดูนิดหน่อยนะเรียกว่าเป็นยำรวมมิตรหรือกันนะน้องรักเพราะว่ามีน้องรักหลายคนเนี่ยอยากดู FiveM มากแล้วในคลิปผมกับแก๊งเนี่ยเรากำลังจะไปล่าแก๊งรถเขียวกันนะคือเอาง่ายๆแม่งแก๊งเนี่ยปากดีไงไอ้แก๊งรถเขียวหัวควยเนี่ยกูกับแก๊งกูเนี่ยก็เลยจะล่าตัวหลุดมันซะหน่อยตอนนี้เรากำลังออกตามหาไอ้แก๊งรถเขียวกันนะน้องรักเราจะขับวนรอบ map เลยหาตามจุดฟาร์มต่างๆ
เฮ้ยเจอจอร์จเคเว้ยเจอจอร์จเค
ชนเราทำไมอะนะ
เฮ้ยมันหาเรื่องเว้ย
พี่เดี๋ยวผมกำลังไปผมกำลังไปเว้ย
ตายแล้วตายแล้ว
บอกเลยว่าตอนนั้นอะลีผมเยอะมากเราเจอใครเนี่ยเราไม่ถูกใจเรายิงทิ้งเลยนะน้องรักแล้วก็มารู้ที่หลังว่ายิงผิดตัว
ใครเนี่ยมึงยิงใครเนี่ยแคมป์ศูนย์สี่ใครเนี่ย
แล้วเราก็มาโผล่จุดฟาร์มเหมืองแร่คือไอ้แก๊งรถเขียวอ่ะมันคือแก๊งพระจันทร์น้องรักแล้วมันกำลังฟาร์มอยู่กูก็เลยให้มือขวากูเนี่ยยิงเป่าหัวมันไปนอนเป็นปุ๋ยไปเลยมึงหลังจากนั้นเนี่ยพวกเราก็ตามหาพวกมันอีกนะ
หาเว้ยหารถเขียวหารถเขียว
มาเช็คในโคคาแล้วก็ไม่เจอพวกมันเราก็เลยออกมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โบเขียวแล้วโบเขียวที่พี่เห็น
เจอเจอเจอ
อยู่ไหนแจ็ค
เจอแก๊งมันเจอแก๊งมันยังยังยังไม่รอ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 
ขับมาเรื่อยๆแล้วก็มาเจอตัวหลุดแล้วนะน้องรักอยู่คนเดียวแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบกูบอกให้ยิงยางรถก่อนที่มันจะหนี คือถ้าใช้ปืนยิงเนี่ยมันจะธรรมดาเกินไปผมก็เลยให้มือขวาของผมเนี่ยลงไปทีบมัน
ลงไปทีบ ลงไปทีบ
เปิดตัว
เฮ้ยเฮ้ย
ลงไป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 
อะไรพี่รถมันอยู่เนี่ย
รถมันอยู่นี่ยิงรถยิงรถมันยิงรถมัน
แล้วน้องผมเนี่ยลุมยิงรถมันจนระเบิดเลยนะเรียกว่าสร้างแผลในใจให้แก๊งมันหลังจากนั้นเนี่ยพวกเราก็แอบหนีบนเขาเลยเพราะคิดว่ามันน่าจะแจ้งความแน่น้องรักพวกเราเนี่ยรอไปสักพักแต่มันก็ยังไม่แจ้งความก็เลยว่าจะไปล่าตัวหลุดต่อ
แจ็คยิงไหม
เนี่ยยิงอยู่ยิงอยู่
มันตายปะ
คือตัวมันวาร์ปอ่ะ รู้มือนะจะไปหาหลอกใคร
ยิงผัวเสร็จแล้วก็ยิงเมียมันทิ้งต่อ
มันไปจอดปั๊มบ่
นี่ไงกูว่าแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เหลี่ยมจัดเอารถมาซ่อนในพุ่มไม้แต่ยังไงกูก็หาเจอแล้วก็จะระเบิดรถมันทิ้งไปด้วย
ระเบิดระเบิดระเบิด เออเฮ้ยมันขับมาดูมันจะขับมันจะเดินมาดูกูมันจะเดินมาดูกูกูขับหนีนะ
ตายแล้วตายแล้ว
แล้วพวกมันเนี่ยก็เอาพวกผมเนี่ยไปแจ้งความให้ตำรวจมาจับพวกกู
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วมา
แย่พี่มันมันล่าเราแน่
หลังจากนั้นเนี่ยกูก็เบิกรถหุ้มเกาะมาเลยน้องรักแล้วก็รวมกำลังพลกันบอกเลยว่าศึกครั้งเนี้ยเอาให้ตายไปข้างหนึ่งเลยน้องรักแต่ก่อนที่จะบวกเนี่ยต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อน
อ่ะพี่เติมให้พี่เติมให้พี่เติมให้
เก้าพี่เก้าสิบแล้วผมเอาเต็มเลยมันจะ
เฮ้ยวันเต็ดกูด้วย
กลางถนนนะกลางถนน
เพื่อนเลยแล้ว
แล้วกูเนี่ยก็เอารถมาแอบในบ้านรอยำตำรวจ
ตำรวจรถตำรวจอยู่ด้านหน้า
ตอนก็กิ๊กก๊อกอะอีเหี้ย
ดูไว้ดูไว้ดูไว้กูอยู่ในบ้านถอยถอยถอยอีกได้ไหม
มันมันมาแล้วมันมันเลี้ยวเข้าอุโมงค์แล้วเลี้ยวเข้าอุโมงค์แล้ว
รอรอมันยิงก่อนนะสองบาท
เข้าแล้ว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 
ดูดิมันจะวิ่งหนีหรือว่าอะไรพี่
เข้ามาแล้ว
เขาบอกเขาบอก
แจ็คยิงมัน
ยิงเลยยิงเลย
ยิงเลยยิงพี่มันยิงแล้วมันยิงแล้ว
แดงแดงแดง
ชนชนบัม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 
โก้ลอย
แล้วแก๊งฟุตตี้ของพวกเราเนี่ยก็เสิร์ฟกระสุนให้ตำรวจเลยน้องรักมันจะขับหนีแต่ก็โดนในลิงเนี่ยมาบล็อกไว้
ไม่โดนคดี ยิงรถเอายิงรถเอาพี่ อ๋อเหรอพี่ อ๋อมันเห็นชื่อแล้วเนาะพี่
นี่ไงจบไป
ยิงรถนะยิงรถนะ
เจอเดี๋ยวคูล่ากูยิงไปอีกมาดิ
แล้วพวกเราเนี่ยก็ใช้ปืนพกเนี่ยระดมยิงรถมันให้พัง
ซ่อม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 
หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอารถหุ้มก่อนเนี่ยไปเก็บนะน้องรักแล้วเราจะขับหนีต่อรอกันเพราะว่าถ้ายิงมันตายเนี่ยเราวันเต้นมันก็เพิ่มเรื่อยๆมันไม่มีวันหมดเลยอ่ะกูบอกเลยว่าเซิร์ฟเนี่ยตำรวจโคตรโกงแล้วมันก็โผล่มาไล่เราอีกน้องรัก
ด้านหลัง
มาแล้วหลังอ่ะเกล
อยู่ไหนกูซ่อมรถอยู่
ตรงมา
อยู่ตรงโคคาใช่ไหมแจ็ค
ปั๊มปั๊มปั๊มตำรวจปั๊ม
เฮ้ยมันเสียหลักเองพี่มันขับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
กูได้เอามันเอาปืนระเบิดมายิงนี่โอ้หอมจัดเฮียเล่นขนาดนี้
คนเดียวคนเดียวพี่ตอนนี้ยังไม่มา
พี่อยากยิงว่ะ
แต่ว่าปั๊มปั๊มจะโดนไม่เห็นมีใครเลย
ไม่มึงตรงมาเลยเพื่อน
ยิงล้อมันยิงล้อ
ยิงล้ออยู่
แล้วไม่นานนักรถตำรวจก็มาเพิ่มอีกคันหนึ่ง
ตำรวจมาตำรวจมา
สองคนพี่หนีเลยหนีเลยรถเราสู้ไม่ไหวพี่
หลังจากนั้นเนี่ยไอคิวมันก็ยอมเสียสละเป็นตัวล่อให้เพื่อให้พวกเราเนี่ยหนีแล้วกูเนี่ยก็ไปเปลี่ยนรถมาให้น้องขับคันนี้เพราะว่ามันเร็วกว่ากูเนี่ยให้น้องขับหนีจนกว่าเวลามันจะหมดนะน้องรักเพื่อที่กูเนี่ยจะได้รอดจากนั้นไอคิวมันก็โดนจับ
โอ้
ไอ้แล้วเจ้าของคดีจะขนาดไหนวะตอนนี้ครับน้ำมันจะครึ่งถังแล้วว้า สองบาทมีไว้ใจเองพี่กลัวมันยิงไง เฮ้ยนั่นแหละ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 สองบาท
ไปไปไป
ไปตรงยาวเลย
มันเบรกเลยมันเจอเรามันเบรกเลยไปเลยสองบาทเยี่ยมมิดเลย
ค่อยๆพี่ค่อย
เฮ้ยตำรวจไปเร็วจากบ้านเสียงไซเรน
รุนระทึกจัดจังหวะนี้น้องรักคือถ้ามึงโดนจับเนี่ยมึงได้ เอ เอฟ เค ยาวๆแน่
ไปไหนก็ได้อันนี้มันรอด
นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
อุ้ยมันลงมา
ปิวเลยแต่ฝันมันไม่เหมือนที่ฝันไว้น้องรักพวกเราเนี่ยโดนยิงจนรถพังเวลาเนี่ยใกล้จะหมดแล้วแต่ก็แม่งมาทันก่อนไง
เบียร์
เว้ย
เขาขับมาตอนไหนยังไม่รู้เลยอ่ะยิงล้ออ่ะ
คือฟังนะตอนแรกเจ้าหน้าที่เขาอยู่คนเดียวใช่ไหมที่เราตัดสินใจว่าจะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยมันมีกฎเซิร์ฟเวอร์อยู่นะตรงที่เขียนว่าถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ถึงสามคนอ่ะเราจะมีโอกาสรับโทษคูณสามครับซึ่งในที่นี้เขาอยู่คนเดียวแล้วเขาเลือกที่ว่าจะคูณสามครับเพราะว่ามัน
กูไม่รู้ว่ามันแพร่มเฮียอะไรนะน้องรักแต่สุดท้ายเราก็โดนจับ
เออเออ
สองร้อยเจ็ดสิบนาที เอ เอฟ เค กันยาวๆเลยมึงนี่แหละชีวิตที่ลงตัวใน FiveM